และตอนนี้เราก็อยู่ในที่อีกสถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์คือ บูฮานสถานโตะโมะ มาที่นี่ก็คือเหลือแต่ซาก แล้วก็มีต้นไม้แม่นบ่ขึ้นให้เทรคเว้าเรื่องความสำคัญของโตะโมะหน่อยหนึ่งดู โตะโมะมีที่มาที่ไปแบบใดแล้วก็เป็นหยังต้องชื่อว่าโตะโมะแล้วก็มีความสำคัญแนวใดกับวัด
ສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ແມ່ນເປັນສະຖານທີ່ທີ່ສ້າງຂຶ້ນຕັ້ງແຕ່ສັນນິຖານວ່າຕັ້ງແຕ່ປີ 889 ກ່ອນ ຄ.ສ. ແຕ່ວ່າແຕ່ເສດສ່ວນຕ່າງໆຂອງອັນນັ້ນ ຂອງສ່ວນສຳຄັນຂອງວິຫານນີ້ເນາະ ແມ່ນສ້າງຂຶ້ນໃນແຕ່ລະສະໄໝແຕກຕ່າງກັນ ແຕ່ວ່າຄວາມສຳຄັນກໍແມ່ນມີຄວາມສຳຄັນທາງດ້ານສາສະໜາ Hindu ເນາະ ເພາະວ່າຕົວນີ້ແມ່ນເວົ້າເລື່ອງການສ້າງເພື່ອໃຫ້ລຳນຶກເຖິງນາງລຸດທຣານີ ລຸດທຣານີກໍເປັນເມຍຂອງອັນນັ້ນພະສິວະ ເພິ່ນຂ້າຕົວຕາຍແລ່ນເຂົ້າກອງໄຟເດ້ ແລ່ນເຂົ້າກອງໄຟ ຄິດວ່າເພາະວ່າມັນມີຄົນມາບອກວ່າອັນນັ້ນສິວະຫັ້ນຕາຍແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນເລືອກໂດດເຂົ້າກອງໄຟ ເຖິງມັນສະແດງເຖິງຄວາມຮັກ ແລ້ວກໍປົດເປື້ອງຄວາມທຸກຍາກຂອງຕົວເອງ ແລະອາດຊິມາໃນອະນາຄົດຫັ້ນນະ ຕາມສາສະໜາ Hindu ເພິ່ນ. ຄ້າຍໆກັບວ່າອັນໂຮງສີດາເນາະ
ອືຮຶ
ໂຮງສີດາ ຫຼືໂຮງເຖົ້າເຕົ່າ ໂຕະໂມະກໍມີຄວາມສຳຄັນລັກສະນະເປັນລັກສະນະເປັນພື້ນທີ່ພັກເຊົາຂອງພວກພາມ ພວກນັກທຳພິທີກຳອີ່ຫຍັງຕ່າງໆຫັ້ນນະ ນັກສະແຫວງບຸນ
ອືຮຶ
ຫັ້ນນະ ຫຼັງຈາກໄປສະແຫວງບຸນຢູ່ທີ່ປາສາດຫີນວັດພູເນາະ ເສດຖະປຸລະ ເຂົາກໍຈະມາຢູ່ນີ້ຕໍ່ອີກ ເຊິ່ງໂຕະໂມະນີ້ນະ ຕາມຄວາມເຂົ້າໃຈຂອງຂ້ອຍກໍແມ່ນ ໜ້າຈະເປັນພາສາຂອມເກົ່າ ກໍໜ້າຈະໝາຍຄວາມວ່າເຮັດໃຫ້ຢ້ານເນາະ ตะโมะ ຫຼືບາງເທື່ອອາດຈະພ້ຽນຄຳວ່າຈາກຄຳວ່າເຕົ່າກໍໄດ້ ທີ່ຈາກພາສາຂະແມກໍໄດ້.
ບໍ່ແມ່ນໂຕະໂມະທີ່ໝາຍຄວາມວ່າເປັນອັນອະໄວຍະວະເພດບໍ່?
ອັນນັ້ນຂອງຜູ້ຍິງອະບໍ? ມັນກໍຄ້າຍໆ ແຕ່ວ່າມັນກໍມີຫຼາຍຢ່າງທີ່ ແຕ່ວ່າຢ່າລືມວ່າພາສາຂະແມມັນອາດຈະມີຫຼາຍໆຢ່າງທີ່ມັນສື່ເຖິງກັນ
ເນາະ ເພາະວ່າມັນມີໂຕ ເຫັນບໍ່ ອະໄວຍະວະເພດຊາຍຝັ່ງນັ້ນ ມີຝັ່ງນີ້ກໍຈະແມ່ນອະໄວຍະວະເພດຍິງ. ເຈົ້າຄິດວ່າແນວໃດ?
ອີໂມະຫັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ
ອາດຈະເປັນອີໂມະຫັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ນແລ້ວ.
ເຮົາຕ້ອງທຳຄວາມເຂົ້າໃຈກ່ຽວກັບອັນນັ້ນ ຜູ້ເພິ່ນມາຄົ້ນພົບກ່ອນເນາະ ວ່າລາວເປັນຊາວຕ່າງຊາດເນາະ ກໍອາດຈະມີການສະກົດຜິດພ້ຽນນະ ຕາມຕົວເອງວ່ານະ ເພາະວ່າ ก็บ่แม่นจะรู้เรื่องหลายภาษาขแมกันหลายดอกแต่ว่าในภาษาขแมน่ะมันจะมีหลายคำที่ใกล้เคียงกันที่ใช้คำว่า Tomo เนาะ ตะโมะนี่มีความหมายว่าย้านเฮ็ดให้ย้าน ตะมอแปลว่าหินศิลาเนาะ
อืม
ตะโมมนี่แปลว่าเต่าเนาะอาจจะหลายอย่างอาจจะเพี้ยนใส่กันก็ได้เนาะ
แม่นเนาะ
แม่นแต่ว่าอันนี้มันมีคำว่าอิโมะ <laughs> ตัวนี้อาจจะเป็นความรู้ใหม่สำหรับข้อยข้อยอาจจะคิดบ่พ้อตัวนี้เนาะ
อืม <laughs>
โอเค มันย่างไปบ่ได้แล้วเด้มันก็มีทางลงอยู่เดี๋ยวสิเว้าเกี่ยวกับอันนั้นลักษณะที่ตั้งของ
เออ เออ
อันนั้นโตโมะนี่เนาะโตโมะนี่ตั้งอยู่ที่ บ้านโตโมะนั่นแหละเนาะ
อืมบ้านต้ม
หลักที่ 4 45 46ประมาณนั้นมั้งเดี๋ยวสิไปเบิ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่งว่ามันอยู่หลักที่เท่าใด
อืม บ่ประมาณนั้นแหละข้อยก็คือเห็นประมาณนั้น
อืม แล้วบารายแม่นจะมีอยู่สองด้านเนาะก็อีกเบื้องหนึ่งก็จะเป็นสร้างเป็นกำแพงคันคูเอิ้นว่า คันคูน้ำ
อืม
คันคูกันน้ำกันเจือนอยู่เบื้องฝั่งนั้น
อันนี้ไม่คันคู่กันฝั่งจันเจือนฝั่งนี้
แม่นฝั่งแม่น้ำโขง
อ่า
เออแล้วก็มีอันนั้นโตลิงคะ โตลิงคะศิวะหั้นนะโตมันมี รูปศิวลึงค์ที่มีใบหน้านำอยู่กลางแม่น้ำโขงหั้น
อืม
แต่มันในเดือน2เดือน3น่าจะได้เห็นเพราะว่ามันน้ำมันลงเด้
แม่นอืม
ต้องได้จ้างเรือเนี่ยขี่เข้าไปเบิ่ง
อ๋อ เนาะ ซั้นสำหรับมื้อนี้ก็เท่านี้เนาะ
แม่น
เออ ก็ถือว่า ได้ประสบการณ์เนาะ หลายๆเนาะมาทางใต้เนาะว่า
แม่น
ถึงว่าสถานที่มันจะไกลกันส่ำใดเนาะแต่ว่าเมื่อเวลาที่ ขี่รถจักรมาเที่ยวมาเบิ่งแต่ละบ่อนแต่ละบ่อนเราก็สามารถ
สัมผัสกับอากาศ
แม่น
ม่วน
เราก็สามารถมา ต่อเป็นภาพใหญ่กันได้เนาะ
อือฮึ
ก็ โอเคซั้นนะ
มันก็ขึ้นกับ
สำหรับ
แต่ละคนจะมี storytelling ต่างกัน มาลองสัมผัสด้วยตัวเองแล้วจะมักลาวใต้
แม่น อือฮึ
<laughs>
แม่นได้คือเวลาที่มาสัมผัสแบบนี้หั้นนะก็คืออยากให้ หาข้อมูลเนาะแล้วก็มาโดยตัวเองแล้วก็ถ้ามีคน local ไปนำเนาะถ้าเพิ่นได้เล่าเรื่อง story ให้ฟังก็แฮ่งสิ อินหลายขึ้นแฮ่งสิแบบเข้าใจเรื่องราวที่ผ่านมาหลายขึ้นเนาะ ก็ ฉะนั้นมื้อนี้ก็ ขอปิดคลิปเท่านี้เนาะปิดคลิปในการเที่ยวลาวใต้ เนาะ
โอเค
ສະນັ້ນບາຍບາຍ ທຸກຄົນ
ພໍๆกัน แล้วพอกันเฟรดดี้
ພໍໆ ກັນ ພໍໆກັນໃນຄລິບໜ້າ ໂອເຄ <laughs> ບາຍບາຍ
<laughs> โอเคบ๊ายบาย